สวัสดีครับตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 438 เป็นมาตรา 39 ตั้งแต่ปี 45 แต่ปี 64 ไม่ได้จ่ายทำให้หมดสิทธิ์ตอนนี้อายุ 70 จ่ายย้อนหลังเรียบร้อยแล้วพนักงานบอกให้ยื่นอุทธรณ์มีสิทธิ์กลับมาเป็นมาตรา 39 ได้ไหม ทำไมคุณคิดว่าคุณจะมีสิทธิ์กลับไปเป็นมาตรา 39 หรือควรจะมีสิทธิ์กลับไปเป็นมาตรา 39 ครับนี่คือสิ่งที่คุณ จะต้องไปตอบ และให้ข้อมูล ในการอุทธรณ์นะครับเหตุผลของคุณฟังขึ้นหรือเปล่า ถ้าฟังไม่ขึ้น คุณจะอุทธรณ์ยังไง ก็ไม่มีทางที่คุณจะได้กลับไปเป็นมาตรา 39 ครับเพราะคุณบอกว่าปี 64 เนี่ย คุณไม่ได้จ่ายทำให้หมดสิทธิ์หมดสิทธิ์ก็หมายความว่าความเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ได้สิ้นสุดลงแล้วนะครับซึ่งการไม่จ่ายเนี่ยถ้าเราไม่จ่ายเพียงแค่เดือนหรือ2เดือนแล้วเรากลับไปจ่ายย้อนหลังแล้วจ่ายเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆนะครับ เราไม่สิ้นสภาพการเป็นผู้ประกันตนนะครับเราก็ยังเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 อยู่แต่ถ้าหากว่าการที่ไม่จ่ายของเรานั้นไม่จ่ายติดต่อกันตั้งแต่3เดือนขึ้นไป คุณจะไปอุทธรณ์ไปอะไรก็แล้วแต่ไม่มีใครช่วยคุณได้ครับ คุณจะได้กลับไป มีอยู่เหตุการณ์เดียวครับก็คือมีกฎหมายออกมารองรับเท่านั้นซึ่งณวันนี้ไม่มีแต่ในอนาคตผมก็คงตอบไม่ได้เพราะมันคือเรื่องของอนาคตนะครับถ้าเอาณวันนี้วันที่ผมบันทึกคลิปเอาตามตัวบทกฎหมายครับก็คือคุณไม่มีสิทธิ์ครับ แต่คุณมีสิทธิ์อุทธรณ์ คือเอาตามกฎหมายเนี่ย ก็ต้องบอกว่าไม่มีสิทธิ์กลับไปเป็นมาตรา 39 ซึ่งคุณเองก็อาจจะเคยไปคุยกับเจ้าหน้าที่ประกันสังคมมาแล้วนะครับแน่นอนครับถ้าคุณไปอ้อนวอน ทางเจ้าพนักงานหรือเจ้าหน้าที่ของประกันสังคมเนี่ย บอกว่าอยากกลับไปเป็นมาตรา 39 นำเงินมาจ่ายย้อนหลังให้แล้ว แล้วก็อาจจะมีเหตุผลสารพัดนะครับที่จะไป บอกกับเขาว่าคุณเนี่ยควรที่จะกลับไปแต่เจ้าหน้าที่เขาก็ ไม่สามารถให้คุณกลับไปได้เพราะมัน ขัดแย้งต่อตัวบทกฎหมายนะครับซึ่งถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่ประกันสังคมเนี่ยเกิดไปดำเนินการทำให้คุณเนี่ยได้กลับไปเป็นผู้ประกันตนก็ถือว่า เป็นการปฏิบัติที่ขัดแย้งต่อกฎหมายทางเจ้าหน้าที่เองเขาก็จะมีความผิดนะครับดังนั้นเนี่ยเขาไม่กล้าหรอกครับที่จะดำเนินการให้คุณได้กลับไปเป็นผู้ประกันตนเขาจึงแนะนำให้คุณไปอุทธรณ์ซึ่งคุณมีสิทธิ์อุทธรณ์แต่มีสิทธิ์อุทธรณ์ไม่ได้หมายความว่าการอุทธรณ์นั้นผลที่ออกมามันจะต้องเป็นไปดั่งใจคุณปรารถนาเสมอซึ่งสุดท้ายครับผลการอุทธรณ์ก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายครับคุณจะอุทธรณ์ ให้มีผลที่ขัดแย้งกับกฎหมายย่อมเป็นไปไม่ได้ครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถามแล้วพบกันใน EP ถัดไปครับสวัสดีครับ